ออนเนี่ยก็เป็นหุ้นที่ยังไม่แพงแล้วกันตั้งแต่สมัยก่อนจนมันขึ้นไปก่อนที่มันจะตกเนี่ยสำหรับพวกเราเนี่ยก็ยังไม่แพงเลยแต่มีคำเตือนอย่างหนึ่งนะหุ้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าถูกแล้วคุณจะถือได้
อืม ก่อนที่จะร่วงลงมา อ่า
ไม่ใช่ว่ายังไม่แพงแล้วคุณจะถือได้ไม่ใช่คำว่าแพงแล้วแพงอีกไม่ได้นะมันเป็น nature ของมันอย่างออนเนี่ยมันก็ถูกแล้วถูกอีกถูกไปเรื่อยๆไม่เคยที่จะอยู่ในคำว่าแพง
อืม อืม ถูกแต่ก็ยังขึ้นอ่า
แต่มันก็ยังลง
ON เนี่ย
อืม
ทำชิปเกี่ยวกับระบบส่งกำลังไฟฟ้านะครับก็คือถ้าพูดง่ายๆเลยเราเห็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไหนเนี่ยในนั้นเนี่ยมีแนวโน้มที่จะมีชิป ON อยู่ข้างในนั้นเสมอ ทีนี้เนี่ยพอการเกิดขึ้นของ EV นะมันก็เป็นรถยนต์ไฟฟ้านะชื่อก็รถยนต์ไฟฟ้าอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยระบบส่งกำลังระบบขับเคลื่อนทั้งหมดเนี่ยเป็นไฟฟ้าทั้งนั้นมันจึงเป็นการที่ว่าต่อไปเนี้ยรถยนต์แต่ก่อนที่ใช้น้ำมันเนี่ยมันกลายมาเป็นใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันต้องเพิ่มชิประบบส่งกำลังเข้าไปมหาศาลและถ้าเปรียบเทียบกับมือถือ1เครื่องเนี่ยก็ต้องบอกว่ารถยนต์เนี่ยมันใช้ไฟฟ้าเยอะกว่ามือถือเยอะดังนั้นเนี่ย
อืม
ชิป ON ก็จะอยู่ในรถยนต์เยอะมากรวมไปถึงในกลุ่มอย่าง Clean Energy ถ้าเราเห็นรูปนี้เนี่ย Generation เนี่ย Clean Energy พวกนี้เนี่ยแต่ก่อนเราเคยผลิตไฟฟ้าโดยการใช้ถ่านหินหรือน้ำมันหรือว่าก๊าซธรรมชาตินะระบบพวกนี้เนี่ยไม่มีชิป
อืม
ON เลยแต่ทั้งหมดเนี่ยถูกเปลี่ยนเพราะว่าเราใช้กังหันลมแล้วก็โซลาร์เซลล์เข้ามาแทนเนี่ยพวกนี้เนี่ยเป็นมีชิป ON เข้ามาใช้ทั้งนั้นนะครับ
อืมครับเปลี่ยนจากรถน้ำมันเป็นรถ
อ่ะ ครับ
EV เนี่ยออนจะได้ประโยชน์ยังไงอ่า
คือ อันนี้เนี่ยเป็นรูปของรถยนต์น้ำมันนะรถยนต์น้ำมันเนี่ยจะเห็นว่ามันก็ไม่ได้มีระบบชิปมากเท่าไหร่ถ้าตีเป็นมูลค่าเนี่ยชิปไฟฟ้าในระบบขับเคลื่อนของรถยนต์น้ำมันเนี่ยมีค่าประมาณสัก
มันใช้ชิปน้อยมาก
1,500 บาทเท่านั้นเองอันนี้เป็นมี
อืม
research เราเคยเขียนถึงนะครับ
นี่เรา
รูปรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะบอกว่าจากรูปนี้เนี่ยจะเห็นชัดเลยว่ามันมีเพิ่มเข้ามามากขึ้นนะที่ผมวงสีแดงไว้มี Electron Power Electronic ไอ้ตรงนี้เนี่ยแหละมอเตอร์เนี่ยแหละไอ้ที่มีชิป
อืม
ON อยู่ข้างในก็คือระบบส่งกำลังไฟฟ้าก็คือมันจะเปลี่ยนพลังงานที่เราชาร์จจากในแบตเตอรี่เนี่ยมาขับเคลื่อนล้อนะในรูปก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
อืม
ตรงนี้เนี่ยจะเปลี่ยนเมื่อกี้50ดอลนะหรือประมาณ 1,500 บาทจากของรถยนต์น้ำมันเนี่ยมันจะเปลี่ยนมาเป็นสักประมาณ750ดอลลาร์หรือก็คืออยู่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยถ้านับเป็นเท่าตัวนะก็ประมาณสัก15ถึง30เท่าเลยนอกจากระบบขับเคลื่อนแล้วเนี่ยยังมีกล้องที่ติดไว้รอบคันพวกนี้เนี่ยก็เป็นระบบ
อืม
sensing ก็คือการตรวจจับการเช็ครอบรถมีอะไรบ้าง
อืม
มีระบบ ultrasonic ถ้านึกภาพก็คือระบบถอยจอดที่มันตึ๊ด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 เวลารถถอยจอดไอ้พวกนั้นเนี่ยก็เป็นเซ็นเซอร์มีแนวโน้มที่จะมีชิป
อืมอืมอืม อืม
ON แล้วกันเขามีคู่แข่งของเขาด้วย
อืม แต่คนอาจจะงงว่า sensing จริงๆแล้วมันใช้ทำอะไรก็ลองนึกง่ายๆอย่างเทสลาอย่างเงี้ยเราใช้เวลาเราเป็น ADAS หรือว่าขับเคลื่อนอัตโนมัติระบบช่วยขับแล้วก็มันไอตัวเนี้ยมันจะช่วยบอกว่าเฮ้ยมันมีอะไรอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างๆบ้างเออ
เป็น ADAS ระบบช่วยขับ เรดาร์พวกนั้นพวกนั้นเป็นเรดาร์มีกล้อง
อืม
มีอัลตราโซนิกที่บอกไปพวกนี้ใช้ร่วมกันหมด
อืม
ก็คือมีชิป ON อยู่ในนั้นด้วยบางส่วนนะจะสังเกตเห็นว่ามันเริ่มมีระบบไฟฟ้าเข้ามาเยอะขึ้นแล้วมีกล้องก็ต้องมีไฟฟ้าตรงนี้เนี่ยใช้ร่วมกันในรถยนต์1คันเนี่ยมันก็มีเซ็นเซอร์มากมายนะในรูปอย่างเงี้ยอย่างสีส้มเนี่ย
อืม อืม
สีส้มเนี่ยเป็นตัวแทนของกล้อง
อืม
กล้องเนี่ยก็สังเกตเห็นว่ามีกล้องหน้านะหน้ารถยนต์ 1อันแล้วก็มีบนเกือบแถวหลังคา1คันเพื่อเห็นภาพกว้างออกไป
อ่า ข้างบนอีกหนึ่ง อืม
ซ้ายขวา มีตรงกระจกมองข้างมีมองหลัง1อัน
อืม
อย่างเทสลาเนี่ยลูกค้าเขาก็คือใช้ของ ON ทั้งหมดเลยก็คือ
อืม
ชิปกล้องนะครับรูปถัดไปก็เป็นตัวอย่างที่ดีก็คือรถยนต์เนี่ยยิ่งแพงขึ้นรถหรูอะพูดง่ายๆ
อ่า
BM Benz เนี่ยก็ต
อืม้
องใช้ชิป ON มากขึ้นเพราะว่าก็เปรียบเทียบง่ายๆนะอย่างถ้ารถยนต์อย่างรถจีนสักคันละ 500,000 เนี่ย ก็อาจจะไม่มีระบบช่วยขับ
อืม อืมนะ
ก็คือไม่มีกล้องรอบคันนั่นแหละก็เป็นแค่รถไฟฟ้าเปล่าๆ
เออ
แต่ถ้าเป็น BYD Seal ตัวท็อปเนี่ยก็ต้องมีละมีกล้องรอบคันโมเดล
อืม
Y โมเดล 3 ของ Tesla ก็ต้องมีละไอ้ตรงนี้เนี่ยก็ใช้ชิปมากขึ้นนะ
ซึ่งอนาคตก็มันอาจจะยิ่งไฮเทคเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ
มีไฮเทคมากขึ้นอีก EV Supply Chain เนี่ยรูปนี้ดีมากอันนี้ก็เป็นการยืนยันว่าเราเนี่ยศึกษาทั้งกลุ่มเลยนะครับว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ถ้าไปดูแบตเตอรี่เนี่ยยิ่งชัดเลย
อืม
CATL กับ BYD 2 เจ้านี้เนี่ยก็ประมาณ 50% ของโลกแล้วและประเด็นว่าไอ้ Samsung Panasonic LG SK Innovation ถ้าไปดูนะปรากฏว่าโรงงานก็อยู่ในจีนเนี่ยคือ demand เนี่ยมันอยู่ในจีนทั้งนั้นเลยในรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยดังนั้นโน้ตฮาวมันอยู่ตรงเนี้ยแล้วอันนี้เนี่ยเป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่ว่า
อืม
EV ในสหรัฐเนี่ย มันจุดไม่ค่อยติดเพราะว่า supply chain มันไม่พร้อมอ่ะ
อืม
อืมอืม
ไม่ได้การสนับสนุน
แล้วมันเกี่ยวกับเรื่องแบบต้นทุนที่ผลิตที่นู่นถูกกว่าอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่แบตเตอรี่ในจีนก็ถูกกว่าเยอะเรื่องค่า
อืมใช่
อืมอืม
แรงงานคนถ้าดูทั้งหมดตรงนี้เราก็รถยนต์เรื่องรถยนต์ที่เรารู้กันอยู่แล้วนะ Tesla BYD อะไรต่างๆถ้าดูทั้งหมดนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเอาตามหลัก
อืม ชื่อนี้
หาหุ้นที่จะลงทุนเนี่ยหุ้นที่จะลงทุนพอเราผมเลือกเนี่ยผมดูอย่างแรกเลยมันมีความสามารถในการแข่งขันไหมหรือพูดง่ายๆผมจะดูมันมีความสามารถในการผูกขาดไหม
อืม
ยิ่งเยอะยิ่งดีอันนี้มันเป็นหลัก basic อยู่แล้วถ้าไปไล่ดูปรากฏว่าแบตเตอรี่ก็ไม่ใช่นะแบตเตอรี่มันก็ทุกคนทุกวันนี้ก็
มีการแข่งกัน
แต่ก่อนหน้านี้
อืมมัน
CATL เหมือนดังๆเดิมสุดท้ายทุกคนก็ทำได้หมดแบตเตอรี่ equipment ก็แข่งใกล้เคียงกันลิเธียมนี่ยิ่งชัดเจนเลยลิเธียมนี่มันคือ commodity มันก็ทุกคนทำได้อยู่แล้วตลาด commodity นิกเกิลนิกเกิลก็เหมือนกันยี่ห้อรถยนต์นี่ก็ชัดอีกก่อนหน้านี้ก็กล่าวกันว่าเทสลาจะโอ้
อืม
ครองตลาดรถยนต์คนเดียวเพราะว่ารถยนต์เทสลาต่อไปขับได้เองไม่ต้องใช้คนขับทุกวันนี้ก็ไม่จริงใช่ไหม BYD ก็เข้ามาแข่งสุดท้ายเนี่ยผมว่ามันชัดอยู่แล้วตั้งแต่สมัยเรารู้ว่าตลาดรถยนต์น้ำมันเนี่ยมันก็แบ่งๆกันไปไม่มีใครครองอะไรเบนซ์ดูหรูหราแต่สุดท้ายมันก็ราคามันก็แพงคนใช้ก็ไม่เยอะเถิบมาด้านล่างมันกลายเป็นว่า ตลาดที่ชัดเจนที่สุดว่ามันมีความสามารถในการผูกขาดระดับหนึ่งก็คือตลาด Semiconductor ถามว่าทำไมข้อที่1ไม่มีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเลยถ้าไปดูไล่ดูชื่อเนี่ย
อืม
On STM Infineon Wolfspeed Sony BYD ทุกคนเนี่ยเป็นผู้เล่นที่แบบนานมาแล้วทั้งนั้น ก็คือหมายความว่ามันแข่งก็แข่งกันอยู่เท่านี้เนี่ยแหละ มันก็แข่งกันแย่งกันแย่งตลาดก็แย่งกันเท่าที่มี
อืม
แต่แตกต่างจากรถยนต์นะรถยนต์เราจะสังเกตว่ามันมีรายใหม่เทเข้ามาเรื่อยๆ
อืม
อื
NIO เสี่ยวเหิง
ม
Rivian พวกนี้เนี่ยรายใหม่ทั้งนั้นเลย
เหมือนทุกคนพยายามจะไปทำปลายน้ำแต่ว่า
ใช่
ใช่
ตรงส่วนกลางน้ำต้นน้ำก็
รถใหม่
อันเนี้ย
ไม่ค่อย
เลยเป็นเหตุผลที่เราเนี่ยชอบ
ใช่
คือเรารู้แหละว่า EV มันโต แต่ถามว่าใครมีความสามารถในการผูกขาดมากที่สุดก็ต้องบอกว่าก็ Semiconductor
ดูราคาหุ้นตัวอื่นเนี่ยตัวตรงเนี้ย
อ่า Infineon
นะครับ Infineon นี่ก็โอ้โห ก็รู
อ่า
ดมา
สูงชะลูดตุดป่ะ
คือจริงๆเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันไม่ไปไหนเลยอ๋อนี่มันขึ้นเห็นไหมหรืออย่างถ้าผมเปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือ
อืมอืม
NXP ก็ไม่ไปไหนเลยเขาถึงเรียกว่า ON เป็นหุ้นอะไรนะนางฟ้าตกสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยเพราะมันขึ้นไปเรื่อยๆคือเหมือนตลาดเนี่ยเขาใช้คำว่าเขาแบ่ง
สะใจสุดๆอ่า
tier ของหุ้นแบ่งบาสเกตนะถึงจุดหนึ่งเนี่ยพอเลย 2020 มาสักพักหนึ่งพอเริ่มแบ่งว่าสุดท้ายกลุ่มไหนของชิปที่เล่นได้นะครับเขาก็จะไปลงตัวเหล่านั้นกัน
อืม
ก็อันนี้ก็ชื่อลูกค้าของเขาก็โชว์ให้เห็นว่าฐาน customer เขาเนี่ยก็กระจายนะจริงมีเทสลาด้วยนะแต่อาจจะไม่ใส่มา
อยู่นี่อยู่นี่เทสลาอยู่นี่
อ่างฝากหา
<laughs>
มีก็พวก
ผมว่าตาดีซะด้วย
แบรนด์รถยนต์ไฟฟ้า BYD อะไรพวกนี้มีหมดเนี่ยอันนี้ก็รายได้ตั้งแต่สังเกตว่าตั้งแต่รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยสเกลไปทั่วโลกนะก็คือตั้งแต่โควิดเนี่ยแหละผมเอาปี
คือไม่เห็น
2020 ที่เกิดโควิดเป็นจุดเริ่มต้นของการ adoption รถยนต์ไฟฟ้าก็มาจากผู้นำ Tesla Model 3เนี่ยแหละโรงงานใหญ่เสร็จพอดีที่อเมริกาแล้วก็ที่จีนนะครับแล้วก็ BYD โรงงานก็เสร็จพวกนั้นพอดีมันก็เกิดการ adoption รถยนต์ไฟฟ้า wave แรกนะเราจะสังเกตเห็นว่า ON เนี่ยรายได้สีน้ำเงินของเขาเนี่ยก็โตเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บจาก 500 เนี่ยวิ่งมาประมาณสัก
อืม เด้งเลย
1,200 เลยนะณปัจจุบันนะครับ แล้วก็แต่สังเกตว่าอันอื่นเนี่ยมันไม่ค่อยโตเท่าไหร่สีแดง Industrial ก็คือแผงโซล่านะจริงๆก็โตแหละนิดหน่อยแต่ไม่โตไม่เร่งเท่ากับautomotive แผงโซล่ากังหันลมตัวสีเหลืองเนี่ยเป็นตัวที่ ON พยายามเร่งขายทิ้งด้วย Other ก็คือธุรกิจส่งกำลังไฟในมือถือสมาร์ทโฟน iPad ในคอมพิวเตอร์พวกนี้เนี่ยมันไม่ค่อยโตแหละเขาก็พยายามขายทิ้งด้วยให้สัดส่วนตรงนี้น้อยลงปัจจุบันนี้เนี่ยรายได้จาก automotive เนี่ยคิดเป็นประมาณ 60-70% แล้วของรายได้ทั้งหมด
คือรายได้ลดเนี่ยแต่คือเขาขายธุรกิจทิ้งเพราะฉะนั้นมันก็จะดูเหมือนช่วงนั้นรายได้มันจะดูโตไม่เยอะอยู่แล้วแต่แล้ว
ใช่
margin ก็จะดูค่อยๆดีขึ้นเพราะมันขายธุรกิจที่ low margin ออกไปให้หมด
ใช่ก็มีการขายออกไปก็คือพูดง่ายๆคือมันเป็นการ cut รายได้ตัวเองนั่นแหละก็ทำให้จริงๆรายได้เนี่ยถ้าอยู่เฉยๆอาจจะโตสักประมาณ15แต่พอ
อืม
cut ออกก็เหลือโตสักประมาณ10
อืม
ประมาณนี้นะ
คือออนเนี่ยนับเป็นหุ้น turnaround จาก 2020 ก็ได้
ใช่
ที่มีการเปลี่ยน
อืม
CEO เนี่ยแล้วเขาก็เปลี่ยนแนวทางทางธุรกิจ
อย่าง automotive เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าที่กรีดการ์ดกันใน EV จะชะลอแล้วเนี่ยจะล่าสุดก็ยังโตอยู่ประมาณสัก30เลยนะ
อืม
guidance ไตรมาสหน้าก็โต20แต่ด้วยความที่มองว่าปีหน้าเนี่ยอาจจะโตช้าลงแล้วจากปัญหาจี
ครึ่งปีเลย
อืม
นชะลอแล้วก็EV ในอเมริกาเนี่ยมาช้ากว่าที่คิดนะครับก็รูปนี้ก็ยิ่งชัดเจนว่าลูกค้าหลักของ ON เนี่ยมาจากในเอเชียนะก็ ก็คือจีนนั่นแหละ แล้วก็อเมริกาก็ค่อยๆขยายอยู่
เชียร์กันทุกมุม
อเมริกาก็นำทีมโดยเทสลาแต่ผมมองว่า EV อเมริกาเนี่ยควรจะมาเร็วกว่านี้ แต่ผมว่าผมเนี่ยมองเกมนี้ไว้ตั้งแต่แรกแล้ว ผมมองว่าตลาด EV เนี่ยมันเป็นลักษณะที่ localization base ก็คือว่า EV จะสำเร็จที่ไหนได้เนี่ยมันต้องการแรงสนับสนุนจากภาครัฐมหาศาลเลย
อืม
คือแค่รถเอกชนไปทำเนี่ยมันไม่พอหรอก
อืมอืม
คือแค่คุณไปขายรถมันคือมันเหมือนมือถือเนี่ย ถ้าวันที่ iPhone เอามาขายเนี่ยระบบ 3G มันยังไม่พร้อมเนี่ยคนมันก็ไม่ซื้อนะ ดังนั้นมันต้องการการลงทุนจากภาครัฐอย่าง
อืม
EV เนี่ยถ้าไม่มีแท่นชาร์จเนี่ยถ้ารัฐไม่สนับสนุนให้คนซื้อเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเกิดหรอก ดังนั้นเรื่องพวกนี้ต้องได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐมากๆ ในจีนเนี่ยชัดเจนเลยคือจีนเนี่ยถึงกับขนาดว่า
อืม ในจีนโหดมาก
ในจีนเนี่ยบอกว่าถ้าซื้อรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยซื้อได้เลย แต่ถ้าคุณจะซื้อรถน้ำมันเนี่ยต้องไป bid แข่งราคาเอาป้ายทะเบียนเอาซึ่งคนที่ได้ไม่ได้ต้องแพงสุดนะแต่ต้อง bid ได้ค่าเฉลี่ยดังนั้นเนี่ยมันเคยมีข่าวถึงขนาดว่า bid มาแล้วเป็น10ปีเนี่ยก็ยังไม่ได้
ยังไม่เคยได้
มันก็คือพูดง่ายๆก็คือเป็นการสนับสนุนให้ไปใช้รถไฟฟ้านั่นแหละแล้วก็มีการให้
อืม
tax credit อะไรพวกนี้ซึ่งค่ายรถยนต์ที่ขายในจีนเนี่ยก็รู้อยู่แล้วล่ะเกมเนี้ยมันก็เขาก็ปรับตัวนะค่อยๆดัน shelf เอารถยนต์ไฟฟ้าเข้ารถยนต์ไฟฟ้าเข้า
อืมอืม
ใช่ long term ก็คงไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาเรื่องนี้
แต่ short term เนี่ยมีปัญหาแน่นอน
แต่ประเด็นก็คือกลับกันในสหรัฐเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นสหรัฐเขายังถูกแบบเขาเรียกว่ามันก็มีความแตกสลายขาด
อืม
ในแต่ละรัฐนะถ้าเป็นรัฐรีพับลิกันเนี่ยเขาก็บอกว่าเราไม่ค่อยสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้ามันก็จะไม่ค่อยมีที่ชาร์จอ่ะแล้วก็มันเป็นรัฐที่ไม่ค่อยเจริญมันก็คนมันก็ต้องมันเหมือนกับต่างจังหวัดบ้านเรามันก็จะไปหาที่ชาร์จบางที่ก็ยากแล้วมันต้องขับไกลจากจุด
อืม
A ไปจุด
อืมอืมอืม
B อาจจะเป็นสัก200กิโลเงี้ยได้ชาร์จทีนึง
เออได้ชาร์จติดหนึ่งแล้วกลับมาก็หมดอีกแล้ว
มันก็ infra มันไม่พร้อมเท่าไหร่
อ่า
ใช่แล้วติด
มันไม่เหมือนในจีนที่มันแบบตั้งจุด
ใช่แล้วยังไงก็ต้องพัฒนาระบบส่งไฟทั้งประเทศ
เออ
ใช่ต้องเปลี่ยนด้วยใช่คือยิ่งเป็นการเมืองบอกเฮ้ยเราไม่สนับสนุนก็ยิ่งแบบเฮ้ยไม่ทำไปเลย
ซึ่งเป็นเรื่องยาก
อืม
อืม
มาโชว์ alternative data นิดนึงอันนี้เป็นไบตู้ index นะทำไมเราถึงยกไบตู้มาก็เพราะว่าจีนเนี่ยเป็นตลาดรถยนต์ไฟฟ้าอันดับหนึ่งของโลกนะก็คือรถยนต์ไฟฟ้าจะโตหรือไม่โตก็ให้ดูตรงนี้ตรงนี้เนี่ยจะสังเกตเห็นว่ายอด
อืม
search ถึงรถยนต์ Tesla เนี่ย Tesla Model 3 Model Y เนี่ยก็สังเกตว่ามันก็ไม่ค่อยโตเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องข้อน่าเป็นห่วงที่
อืม
ใช่ search
ทำให้ตลาด realize เรื่องนี้ไป
คนมีพันกว่าล้านคน search กันแค่วันหนึ่งหลัก2,000ครั้ง
แต่ถ้าเป็น BYD เจ้าถิ่นเขาเนี่ยคนซัดไป 20,000 เราก็ตรงไปตรงมาเราก็สังเกตเห็นว่ายอดขาย BYD ก็แซง Tesla ไปเรื่อยๆ
อืม
ในจีนตอนนี้เนี่ยเพิ่นว่าน่านน้ำของการขายรถยนต์ไฟฟ้าในจีนเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วผมว่ามองว่า
อืม
second wave เนี่ยกำลังเกิดขึ้นแล้วคือไอที่สตาร์ทอัพว้าวๆเนี่ยเสี่ยวเผิงนิโอพวกนี้เนี่ยจะเริ่มไม่ค่อยดูดีแล้ว
อืม
อืม
มันจะไปโผล่ที่4จตุรเทพจีนเดิมก็คือ SAIC
อืม
IGAC พวกนี้เนี่ยเขามีรถยนต์ผลิตอยู่แล้วเขาผลิตรับจ้างผลิตให้ Volkswagen อะไรมาก่อนแล้วตอนนี้เนี่ย
อืม
เขาก็ถึงเวลาแล้วนะเขาก็สร้างแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าของตัวเองขึ้นมาก็คือทำมาสักพักแล้วแหละแล้วตอนนี้ adoption ในประเทศเขาพร้อมแล้วนะเขาก็เริ่มขายรถยนต์ไฟฟ้าของตัวเอง
อืม อืม
พวกนี้เนี่ยผมว่ามันจะเป็น second wave ต่อไปคือพวกนี้เขามีเงินทุนสูงแล้วก็มี economy of scale ผมว่าเขาจะกดราคามาได้ แล้วผมว่าใครที่ไม่พร้อมเนี่ยอย่างเสี่ยวเผิงนิโอเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้ ก็คือผมมองว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยสัก2ปีข้างหน้าจะถูกกว่ารถยนต์น้ำมันแหละชัวร์อันนี้ชัวร์อย่างถ้าอีโคคาร์บ้านเราเริ่มต้นสักประมาณ 6-7 แสนนะ
อืม
ผมว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยสามารถเริ่มได้ที่ 500,000 ถึง 400,000 400,000 ก็จะมีตอบก็อันนี้ก็ sentiment
อ่ะมาดู sentiment ของหุ้นออนบ้าง
ก็สังเกตเห็นว่า หุ้นออนเนี่ยมีการก็มันก็บูมมาตลอดนะมีการปรับ analyst ปรับตอนนี้ก็มีการปรับลงนิดนึงแต่ผมก็ยังเชื่อว่าด้วย PE ประมาณสักตอนนี้เนี่ย PE ประมาณสัก10หน่อยๆ10หน่อยๆมันถูกมากเทียบกับ
อืม
growth เนี่ยประมาณสักก็ปีหนึ่งประมาณสัก10เนี่ยผมว่ามันก็สมเหตุสมผลไม่ใช่หุ้นแพงอะไรเนี่ยผม happy นะกับออน
อืม
PE เนี่ยผมบอกไปแล้วมันอยู่ประมาณ15นะมันถูกมากผมว่าผม justify growth ก็อยู่ประมาณสักปีละ 10% แต่เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงเดี๋ยว 5-10% ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เขาขายธุรกิจเก่านะครับรอธุรกิจใหม่ turn ขึ้นมาผมว่าเดี๋ยวพอปุ๊บ set on set เรียบร้อยเนี่ยเราจะเห็น growth อาจจะไปได้ถึงสัก 20% ผมยังมีความเชื่อว่าอย่างนั้น growth มันควรจะไปได้ถึง
ถูก ถ้า 20 P
อืม
20%
15ไปไม่ถึงหนึ่งถูกไหม
ใช่
ใช่
อืม
ผมยกเลย
เอ้ย
เอ้ยใจเย็น
คุณจะเอาเลยเหรอ
ไม่มี
<laughs>
ใจเย็นๆก่อนดิ
รูปนี้คุณเฟื่องอธิบาย
PE 10เลยเหรอ
ผมขอให้
ก็คืออันเนี้ยอธิบายว่าเราเทียบ EPS growth 3 ปีไปข้างหน้าเนาะแล้วก็ PE next 12 month โอเคแล้ว
โอเคก็ what next
what next ต่อไปของ
คุณเฟื่องเลย
on เนี่ยมันยังไงมันมีอะไรบ้างก็คือที่คิดไว้นะครับก็คือมี SiC Silicon นะครับแล้วก็ ADAS 2 อันเนี่ยที่มันจะช่วย boost ให้ Automotive เนี่ยมันกลับขึ้นมาได้จากที่มันแบบลุ่มๆดอนๆและคุณแนทมองว่าไง
ก็เหมือนกันครับก็ชัดเจนอยู่แล้วไอ้ silicon carbide กับระบบ ADAS ก็คือระบบช่วยขับเทสลาระบบรถยนต์ไร้คนขับเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็มี phase ของมันแหละค่อยๆพัฒนาไปเรื่อย
จริงๆโอกาสในการโตของ ON เนี่ยมันยังมีอีกเยอะเนาะแต่ว่ามันต้องใช้เวลาคือ
ๆใช่ผมไม่ได้กังวลมันชัดอยู่แล้ว
อืม
เหมือนตลาดตอนแรกเนี่ยตลาดมันคาดไว้แบบค่อนข้างเยอะมาก
มันกาวเยอะไปนิดนึง
กาวเยอะในเรื่องของส่วน EV นะ หนึ่งสองสาม เอ้าแล้วผมก็เป็นตลอดเลย
เอ้าคุณเฟื่อง
ผมไม่เอาอะไรอีกแล้ว
กี้พี่พยายามชงนะ
แสดงว่าชงไม่ขึ้น
ไม่หรอก ใช้คำว่ามันต่างคนต่างเหตุผล
แสดงว่าชงไม่ขึ้น ต่างคนต่างมุมมองครับ
อ่ะคุณเฟื่องก่อนเลยทำไมคุณคลิกเนี่ย
คือที่ผมฟังมาเนี่ยผมก็ยังชอบออนอยู่นะแต่ที่ผมไม่ค่อยชอบเนี่ยคือมันอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยกว่ามันจะฟื้นกลับมาคือมันก็แบบคงจะไซด์เวย์อยู่ประมาณเนี้ยคือเรียกว่ามันจะต้องมีข่าวดีเข้ามากระตุ้นอีกครั้งหนึ่งอ่ะซึ่งมันก็ผมมองว่ามันอาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้
ใช่เห็นด้วย
ไปลงกลุ่มอื่นก่อนแล้วก็พอมันมีข่าวดีแล้วค่อยกลับมาเนี่ยก็ยังไม่สายเกินไป
แต่อย่างของพี่เนี่ยมี bias นิดนึงอยู่แล้วเพราะเราคืออนาคตอะมันมีอยู่แล้วแหละแค่ช่วงแรกช่วงนี้อาจจะช้าหน่อย
ครับ
นะครับอาจจะช้าอย่างที่เพื่อนว่าไปถือตัวอื่นก็อาจจะไวกว่าแต่ถ้าวิเคราะห์ในหลายๆแง่มุมเนี่ยเราดูจากราคาที่มันลงมาแรงเนี่ยเราเชื่อว่าอย่างน้อยมันก็ยัง
อืม
ทั้งในแง่มุมพื้นฐาน
อืม
ที่เมื่อกี้คุณแนทเล่าไปเต็มเปี่ยมพื้นฐานไม่ได้เสียอะไรเลยมันแค่รู้กันว่าเดี๋ยวปีหน้า
อืม อืม
growth มัน
อืม
เงินมันก็เลยหนีออกแต่ว่าแน่นอนกว่าเราจะ action ทันมันไปหมดแล้วแล้วถ้าเราไปดูพวก volume ที่ซื้อขายช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นเลยนะว่ามันไม่ได้ขายเยอะขนาด
อืม
มันไม่ได้ถูกขายเยอะขนาดนั้นเนี่ยมันไม่ควรคู่ควรกับการลงประมาณนี้คือมันอาจจะมีซึมไปตามตลาดหรือซึมไปตามคืองบรอบหน้าอาจจะยังไม่ได้ดี
อืม
นะแต่ว่าในมุม valuation หรือในมุมอะไรเนี่ยก็คิดว่าจุดเนี้ยไม่ใช่จุดขายละเป็นจุดที่ทนเอาดีกว่า
อ่า ทนแล้วก็เก็บไว้
ส่วนคนใหม่ถ้าใครสนใจจะเข้าถ้าคุณถือยาวจริงนะถือยาวจริงเนี่ยผมคิดว่าก็จุดนี้ก็เป็นราคาที่น่าสนใจ
อมไว้ก่อน
มันผมยังเชื่อมั่นในเทรนด์รถยนต์ไฟฟ้านะมันก็ไม่ได้มีอะไรมันชัดเจนอะแล้วก็เทรนด์รถยนต์ไร้คนขับเราก็รู้อยู่แล้วมันก็ใช้เวลาก็แค่
อืมก็คือเทรนด์เนี่ยมันยังดีแหละถึงแม้ว่าตอนเนี้ยคนมันจะมองว่าโหมัน
ใช่
growth มันตกไปแล้วอะไรเงี้ยอืม